วัสดีครับอยู่กับผมในรายการ
โอ้ยคันหัว
โอ เอ Channel ดู เดี๋ยววันนี้เราจะตามคุณทีเจไปมึงเชิญกูมาที่ทีเจ
เจอแบบนี้มันเจ็บจุง
เชิญมา
อ้าวคุณกดตามไม่เป็นเหรอ
ไม่ได้ครับ stream
มึงกดตามไม่เป็นเหรอ
stream ค้าง
มันไม่มีคำว่า event to game เพราะฉะนั้นลาก่อน
ชิบหายแล้ว
มึงกดตังกูเร็วห้องจะเต็มแล้ว
ก็ได
อ้าวนั่น้ไม่ทันแล้วนี่ตังได้สิบสองล้านมึงไม่เอาเลยใช่ไหม
มึงก็เปิดห้องมาให้กูมั่งสิ มึงก็เตะคนออกไม่ได้
กูจะรู้ไหมเนี่ยกูไม่ได้เช่าห้องเลยกูไม่ได้ ไม่ได้สร้างห้อง
อ้าวชิบหายแล้ว
เอ้ยนี่ไงนี่ไง very hard ฮะโอ้โหล้านหนึ่งเลยเหรอเยี่ยม
แล้วกูจะเข้ายังไงเนี่ย กูเข้าไม่ได
กดตาไอ้เชิญมึงเองมึงใจเย็นดิวะ
้ โอเค กูเชิญโอเค
กูด้วย
thank you waiting for game two restart แป๊บนึงมึงใจเย็น
Shut the fuck up!
คอกูแหบแล้ว <coughs> โอเคครับเราก็อยู่กับรายการ โอ เอ Channel นะครับ ซึ่งเสียงกูแหบ เดี๋ยว <coughs> โอ้โห
ไอ้เชี่ยนี่มันแต่เอามาเถอะ
โอเค
<laughs> เริ่มเลยไหม
เอ้า
โอ้ได้หนึ่งเปอร์เซ็นต์จากหนึ่งร้อย
ก็ต้องขอขอบคุณผู้ติดตามของพวกเราด้วยนะครับ สามารถติดตาม
ใครติดตามมึง
มึง มึงอย่าเพิ่งยุ่งนะไม่เจกูกำลังบิ้วอารมณ์เลย ก็ขอขอบคุณ เออ
มึงก่อน
กูกดตั้งนานแล้วเฮีย
ไม่ใช่มึงไอ้เชี่ยเนี่ยที่อยู่ข้างล่างมึง
ก็ต้องขออภัยนะครับจะมีคำหยาบคายนะครับ
เยอะเลยแหละมึงเตรียมตัวมาตามใจไว้ให้ดี
ก็ขอขอบคุณ นะครับ ยอดซับจนถึงหกสิบสาม หกสิบสองแล้วมั้ง เออหกสิบสองแล้วนะครับ ก็ขอขอบคุณกันเลย เอ้ยหกสิบสามไม่ดิ ขอขอบคุณนะครับ ที่ยอดซับถึงหกสิบสามแล้วนะครับ ก็ขอกดซับไปเรื่อยๆเรื่อยๆกูบอกหกสิบสาม
เดี๋ยวเดี๋ยวหมื่นสาม
ก็นะครับสำหรับใครที่ยังไม่รู้นะครับ ว่าผมเข้าสังกัด โอ เอ Caster แล้วก็อย่าลืม มีเว็บอยู่ด้านล่างนะครับ อันนี้บ่นไปวันๆแล้วกันนะ ชื่อคลิปนี้บ่นไปวันๆ กับ ที เจ Diamond of God
เฮ้ยกดปุ่มแปลภาษา ปุ่มปุ่มเปลี่ยนภาษาเพื่อพูดน่ะ
<laughs> ฮะ พ่อมึงตาย
เฮ้ยมึงอย่าไปพูดอย่างนั้นดิ
<laughs>
ใครจะไปก่อนใครจะไปก่อน
ไม่เงียบ สเตลว่าทีเจ
แค่บอก ได้หมดอะทั้ง stealth แล้วก็โจมตี
ได้นะกูจัดไป
ไม่ต้อง stealth แล้วมึงโจมตีเลยมึงโจมตีเลย
อ้าว ใครจอยอีกวะ
กูปล้นร้านนี้กูปล้น
มึงเทพวะมึงเทพวะ
ไอ้สัตว์ร้านนี้กูปล้นมึงตายให้หมดตัวประกัน มึงโดนมึงโทรที่หาตำรวจหาพ่อมึงเหรอ อ้า
เหรอเออ
มึงตายอ่า หนีไปไหน
ดีเจกูจะตายแล้วดีเจกูจะตายแล้ว
หนีไปไหน ห้ามใครหนีใครหนีมึงตายไม่หนีก็ตาย
มึง <laughs> ดีเจไม่งโคตรใส่อารมณ์อ่ะ เดี๋ยว
เฮ้ยได้ขี่ขาแล้วโว้ย
เจเดี๋ยวกูไปช่วย
มึงตายมึงหนีกูเหรอ
ไอ้ดีเจกูจะบอกว่าค่าตัวประกันเสียตังค์
ขับด้วยว่า
กูจะบอกว่าค่าตัวประกันเสียตังค์
ไม่เป็นไรตังค์กูมีศูนย์บาทอยู่แล้ว
เฮ้ยทีเจ
เนี่ยหาคี
เปิดประตูนี่ยังไงวะ
หาคีย์การ์ดเนี่ย
กูไม่มีคีย์การ์ดไอ้คีย์การ์ด
missing key card เหรอ
กูเตะแม่งเลย เฮ้ยใครยิงกูวะ
คีย์การ์ดเร็ว
มึงยิงกู มึงต้องตายไอ้โลน ไอ้โลนกระบาลไอ้อ๋อเหี้ยกระสุนหมดดิ
ตามจากตัวคนเนี่ย
คนมีคีย์การ์ดด้วยวะ
นี่มันจะเป็นใบสีเหลืองๆเล็กๆ
โอ้ยข้างนอกตำรวจเต็มเลยจะตายแล้วไม่ได้ใส่เกราะมา
หาคีย์การ์ดด้วย โอ้ยแค่มึงมากันเหี้ยเยอะแค่
กูมาแค่สี่คนนะเว้ย อ้อ
แล้วกล้องวงจรปิดมึงพังไปซะ มึงด้วยกล้องวงจรไอ้ใครยิงกูนั่นหนาเนี่ย เห็นมันเป้าซ้อมยิงไงเนี่ย
<laughs> ดีเจกูเล่นลุงโมแล้ว โอ้แค่ขน
มึงหาพ่อมึงเหรอ
ขนาดนี้กู อ๋อ
ป้องกันกูเลยไอ้สัตว์มึงมีปืนแรงกว่ากู
กูเล่นลุงโม
นั่นแหละมึงแรงกว่ากูปะ
กูยิงนัดเดียวไม่ตายอ่ะ มึงจะอึดเกินไปแล้ว อย่างนี้ตอนเอ็มซีเอ้ยท็อปเอ้ยเอ้ยไม่ใช่ท็อปเดี๋ยวติดปาก
โอ้ยไอ้เหี้ยโอ้ย
อ้อ
เออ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 
อ้ออ้อ ไอสองคนนั้นมันช่วยอะไรบ้างวะเนี่ย
มึงช่วยกูหน่อยดิวะ
มึงขึ้นไปทำอะไรข้างบนวะเนี่ย อือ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 ยิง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 อ้อ พี่เจ
ไอ้เหี้ยเนี่ยพาละพาหลัง
อะไร แหมมึงพูดไม่ดูตัวเองเลยนะทีเจ
ไอ้เหี้ย
ทีเจ ช่วยกูหน่อย
คุ้มกันกูด้วยดิกูก็จะตายเหมือนกันเนี่ย
ปืนกูหยิบไม่ได้
ยิงดิยิงยิงมือมึงยิงไม่ทำอะไร
ยิงไม่ได้ กูหยิบไม่ได้โอเคเยี่ยม
ยิง ยิงให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะมากได้โอ้ยกูหนีแล้ว
โอ้ จะตายแล้วจะตายแล้วจะตายแล้ว
สัตว์กูมึงชนมึงเมื่อกี้มึงจะตายไปแล้ว
เดี๋ยว
เชี่ยนั่นก็ตายไปดิสัตว์เอ้ย
โอ้โหมึงขึ้นอยู่เลยค่ะมึงคิดว่ามึงเป็นสไปเดอร์แมนวะเนี่ย
ไป
ไปแล้วหนีแล้วเดี๋ยวออมออม
มึงมาช่วยกูกันกูก่อน
เฮ้ยใครตาย
ไอ้สัตว์กูจะตายกูตายกูเออ
ใครตาย อ้าว เหลือใครอ่ะ ช่วยดีเจก่อนแล้วกัน
เฮ้ยแล้วไอ้หมอนี่ล่ะเอือ
ช่างแม่ง ช่างแม่ง
ยิงไม่ได้แล้ว เดี๋ยวไอ้หมอนี่ไอ้เนี่ยกูช่วยคนนี้เดี๋ยวมึงไปช่วยคนนู้น
ไม่ต้องเดี๋ยวกูจัดการเองมึงช่วยไปเลย อ้า
เอาไอ้สัส
ทีเจเอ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  กูตายทีเจมึงไม่ต้องช่วยกูละ
เอออีกแล้วเหรอไอ้สัส
มึงมาช่วยกูด่วนเลย ช่วยกูด่วนเลย ไอ้นั่นมาช่วยกูที
ไอ้ไอ้เชี่ยมึงยิงจ่อหัวกูเลยเหรอ
นี่ข่าว
เอ้า
ข่าวตายอ่ะ
เอ้า อ่ะจบกัน
ข่าวตาย
ไอ้เนี่ยโดนจับไปแล้ว
อ้าว โอ้ดีเจกูบอกแล้วอย่าเล่น hard
เอ้าก็มัน